ดูสถิติคู่ห้าทุ่มครับฝรั่งเศสเจอเบลเยียมก็สถิติเจอกันยามนี้ครับก็ตั้งแต่เริ่มทยอยลงสู่สนามครับ พิธีเปิดเริ่มแล้ว ตอนนี้เราเตะอยู่ในอุโมงค์นะเอ็มบัปเป้คืนนี้จะยิงได้หรือไม่มาลุ้นกันครับ อ่าพิธีเปิดก็สวยงามครับตามปกติครับสนามที่ดอร์ทมุนด์ ใช่ไหมน่าใช่แหละ ก็เดอะบอยครับเป็นทัพของเบลเยียมนะครับต้องหนุนเดซาลิบาครับซาลิบาของเต้ ก็นี่ครับภาพมุมสูงให้ดูอีกรอบนึงเขาเตะเริ่มทยอยลงสนามแล้วครับ ก็นี่ เด็กที่ถือบอลครับ ก็เริ่มที่ชาติของเบลเยียมก่อนเลยครับเนี่ยเป็นการให้เกียรติของทีมชาติเบลเยียมด้วยนะครับ มาฟัง มาฟังมา ให้เกียรติกับทีมชาติฝรั่งเศสบ้างครับรอบนี้เป็นของฝรั่งเศส ต่อให้ชาตินะครับ ขอเงียบให้เกียรติครับทีมชาติฝรั่งเศสด้วยนะครับ ก็เราให้การสมมือกันครับก็เริ่มจับมือครับตามตามพิธีการ เอามาดูรายชื่อนะครับ โอเคครับรายชื่อมาแล้วฝรั่งเศสเจอเดชองนะครับเป็นโค้ชในแผนทีสองไดมอนด์นะครับ ประตูครับไม่มียองครับโอ้ชุดเดิมเลยครับซ้ายเจอโฮคเนส ขวากุนเด้คู่เซนเตอร์เวซาลิบาอุปเกคาโน่ครับสี่คนเป็นกิตมันตัวลบแล้วก็มีจามิโอนี่ของเต้กาลาบิโอครับคู่ของหน้าเป็นเอ็มบัปเป้กับตูรามครับถ่ายรูปนิดหน่อยครับรวมทีมถ่ายรูปนิดนึงผู้ตัดสินมาจากจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ อันนี้เป็นรายชื่อผู้ตัดสินจากวีทีบีอาร์นะครับเดอะบอยครับเอ็มบัปเป้ก็แลกของนะครับเป็นพิธีการของกัปตันมาดูฝั่งเบลเยียมครับนี่ครับโค้ชเดซิก
ไปด้วยที่ไม่ได้จับภาพรายชื่อของเบลเยียมมานะครับรายชื่อตามนี้เลยครับ
ดิสโก
แต่ได้เกียรติกรนะครับ มาในชุดขาวเกงน้ำเงินครับเบลเยียมมาชุดแดงดำครับก็เขียนจากบุกจาก ซ้ายไปขวา
มาถึงกับฝรั่งเศสเริ่มบุกใส่เลยครับ จากฝั่งซ้ายครับฝั่งเอ็มบัปเป้ครับ เอฟเอรู้สึกเยืนมาทำปีกมากกว่านะเป็นหน้าเป้าคนเดียวครับนี่โค้ชเดชองครับ ก็เข้าที่ห้าเข้าไปแล้วครับก็ปุ่นตื้อๆตันครับบอลนั้นอยู่กลางมากกว่าครับ ได้บุกแต่ว่าฝรั่งเศสก็ยังทำไปไม่ได้ครับเข้าในที่เก้าเข้าไปแล้วครับ ฝรั่งเศส เบลเยียมก็รับแน่นครับ อัดหลังมาห้าคนเลยรู้สึก เดอะบงเดอะไบก็ไม่ค่อยได้ทำเกมเท่าไหร่ครับนี่เป็นโค้ชของเบลเยียมครับเจสโก้ครับ เป็นโค้ชพลังหนุ่มทั้งคู่ครับเอ้ยไม่ใช่พลังหนุ่มคนเดียวครับเพราะเจสโก้เป็นคนในหนุ่ม นาทีที่สามเข้าไปแล้วครับ อ๋อได้เกียรติได้เปิดมุมนะครับคิดมันครับ ไอ้เปิดมันก็ไม่ได้รุนแรงครับ โอ้โดนใบเหลืองด้วยครับด้วยกับบนครับ ก็เราจะได้ฟาวหรือเปล่าโดนใบเหลืองไปครับก็ขออภัยด้วยด้วยวิ่งมือจีบเพิ่มเสียงเพิ่มขึ้นมา นาทีที่ก็สิบหกเข้าไปแล้วครับก็ฝรั่งเศสจะเปลี่ยนเปลี่ยนมุมเปิดบ้างครับ แต่ก็ไม่มีอะไรครับเสาไปครับโอกาสฝรั่งเศส ไม่ค่อยมีอะไรมีน้ำมีเนื้อ บุกแบบไม่มีอะไรเบลเยียมบุกยังสวนน่ากลัวกว่าเลยครับเนี่ยเบลเยียมได้บุกสวนนาทียี่สิบครับ ยี่สิบเข้าไปแล้วครับนี่ครับตัดไฟแล้วคิดมันครับคิดมันได้ไปเลยครับใบเหลืองปิวว่อนครับ เดี๋ยวว่อนนี่ไหนไปที่สองเองครับก็ เปิดมาก็ไม่มีอะไรครับได้เฟรฟรีคิกเมื่อกี้ นี่ครับก็บอลเข้าเข้าตรงกลางว่าเข้าหนักครับรับบิโอครับ เดินไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าน่าจะลงได้ไม่ได้ลงนะครับนี่เป็นสถิติครับนี่ครับคองบอลดู ฝรั่งเศสดีกว่านิดหน่อยครับ โอกาสเยอะกว่าแต่ว่าเบลเยียมก็มีโอกาสสวนเหมือนกันครับแต่ช็อตนี้ครับได้ยิงครับแต่ก็บอลหลุดเสาไปครับ ไม่ได้เลยครับ นาทียี่สิบหกเข้าแล้วครับ เบลเยียมได้สวนบ้างครับเป็นเกมเบลเยียมบ้างครับช่วงนี้ โอ้โหโดกูครับ จี๊ดจ๊าดครับเกมนี้ไม่ดอซาผมไม่ได้ลงนะครับดอซาผมเงียบไปครับเกมนี้ เขาไม่ได้ลงกันเองนาทีสามสิบเข้าไปแล้วครับ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดเลยกันต่อครับนาทีสามสองเข้าไปแล้วครับ ฝรั่งเศสก็ยังบุกเบลเยียมไม่ได้เบลเยียมก็สวนไม่ได้ครับ อ่ะเกมสู้กัน อยู่ที่ฝั่งฝรั่งเศสบุกมากกว่าครับแต่ว่า มาดูช็อตนี้ครับช็อตนี้ได้บุกครับ เพราะยิงหลุดเสาไปครับ โอ้ไม่ได้ลุ้นเลยครับฝรั่งเศส โอเคครับเบลเยียมได้บุกบ้างครับ แต่บุกมาก็เข้ามือกับไม้เมยองครับรู้สึกว่า ไม่ได้ไปครับ กลับมาที่ฝรั่งเศสบุกอีกแล้วครับตัดไปกันมา ก็บุกแรกกันครับเพื่อต้นแรกครับท้ายเกมครับท้ายครึ่งแรกจะเอาตัวขึ้นนำไม่ได้ครับ ต่อต่อบอลไปเรื่อยครับเคาะบอลไปเรื่อยๆจะได้เลยไหมครับช็อตนี้โอเคขึ้นมาแล้วครับ เปลี่ยนจากซ้ายไปเป็นขวา เหมือนมีคนไปฟาวอ๋อตอนนี้สลิบาได้ยิงครับแต่ว่า ไม่ไม่เข้าขอครับ หลุดไปเสาไปนิดเดียวเอาทีที่สิบเข้าไปแล้วครับ ฝรั่งเศสบุกต่อครับ บุกไปก็ไม่ได้อะไรครับ ไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นเลยครับครึ่งแรกโอ้โห โอ้โหมีการฟาวมีการเจ็บเกิดขึ้นครับ เอาการเป่าให้หยุดเกมแล้วก็ เริ่มต่อครับ มีการตัดเกมเกิดขึ้นครับแล้วก็ไม่ได้ฟาวล์อะไรมากมายครับน่าจะเขาดื้อบอล ทดเจ็บแค่นาทีเดียวครับเกมไม่ค่อยต่อเนื่องครับไม่ได้หยุดเลยครับกรรมการก็ให้เขาเจ็บแค่นาทีเดียวครับก็พอการเป่าทันทีครับ จบครึ่งแรกครับก็ยังเสมออยู่ศูนย์ศูนย์ครับ อ๋อเปลเริ่มหนึ่งโมงครับเตรียมตัวลงสนามครึ่งหลังครับก็ลงสนามมาแล้วครับ ก็ฝรั่งเศสลงมาช้าเบลเยียมเอาลงมาก่อนนะครับเบลเยียมลงทีหลังครับนี่หัวกูครับ วีโค้ชครับเตรียมตัวเตรียมแผนลงสนามครับข้างหลัง ก็เบลเยียมได้เคลียร์ก่อนนะครับชุดแดงดำเหมือนเดิม ก็บุกซ้ายไปขวาเหมือนเดิมครับเบลเยียมได้บุกซ้ายไปขวาบ้างครับรอบนี้
โหมาถึงก็ บุกไต่กันนี่ครับบุกแลกกันครับ มันฝรั่งเศสจะกดอยู่ฝั่งเดียวเอาครึ่งหลังต้องลุ้นกันครับ ที่สี่แปดครับไปแล้ว โอ้ฝรั่งเศสได้ฟรีคิกครับคริสมันแน่นอนคนเปิดแต่เข้าไปก็ไม่ได้ลุ้นครับ โอ้โหอย่างนี้ฝรั่งเศสรู้สึกว่าที่ซ้ายจะทำไม่ได้นะครับ โอ้ได้ออกแรงเซครับ คู่ศัตรูจากของเบลเยียม บอลเข้ามือง่ายๆเลยครับ อ๋อ ได้บุกไปบุกกันมาครับไม่เป็นไรครับเพราะที่ห้าสี่เข้าไปแล้วครับ ฝรั่งเศสโอ้โห ภาพดูแบบ ไม่ค่อยมีอะไรน่าลุ้นเลยครับทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับฝรั่งเศสเกมนี้ ไม่เหมือนนัดที่ชนะนัดแรกไปในรอบแบ่งกลุ่มนะครับเบลเยียมได้สวนครับรอบนี้ทำได้หรือเปล่าโอ้สกัดได้ครับเตโอเนครับ วิ่งแซงมาสกัดได้ซาลิบาพลาดครับช็อตนี้กลายเปลี่ยนตัวทีครับ เปลี่ยนตัวเอาโมนี่ลงมาครับ แทนตูรามครับเป็นกองหน้าอีกคนครับ อ๋อเบลเยียมเปลี่ยนบ้างครับอาทิตย์สิบสองครับ เอากองมือฟิตัวรับมาละมารับมือเพิ่มครับ แต่ก็ ก็มาไม่มีอะไรครับนาทีหกห้าเข้าไปแล้วครับ บุกกันไปเรื่อยๆครับฝรั่งเศสก็เจาะเบลเยียมไม่ได้ครับเบลเยียมมาแก้เกมด้วยเอากองพิตัวรับมารับมารับครับมารับมือครับ เก้าเข้าไปแล้วครับ ได้แล้วเซฟครับไม่ไม่ยอมครับโอ้สวนมาทีครับเบลเบลเยียมอังกฤษครับฝรั่งเศสบุกต่อครับนี่โอกาสขึ้นมาแล้วครับโอกาสเยอะขึ้นเยอะเลยครับต่อครับนาทีเจ็ดสองเข้าไปแล้วครับ ฝรั่งเศสจะ ขึ้นนำได้หรือเปล่าครับบุกต่อเนื่องอังกฤษมันได้ปรับปรุงอีกแล้วครับ โอ้ โอกาสเยอะแยะครับแต่ยังไม่เข้ากรอบจริงจังเลยครับ คาลิบาบอกขอยิงบ้างครับช็อตนี้แต่ก็ไม่เข้ากรอบนะครับ เจ็ดห้าเข้าไปแล้วครับ โอ้มีการโดนไปอย่างแล้วครับเอาการชี้ใครครับโอเคอาซีเป็นคนดีนะครับ อุตมันครับแล้วก็โค้ชโดนไปด้วยครับ โค้ชโวยข้างสนามโดนไปด้วยครับนาทีเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับ ก็ยังไม่ได้ครับฝรั่งเศสบุกมากกว่าโอกาสของเบลเยียมหายไปเลยนะข้างหลัง แปดสิบแอดเข้าไปแล้ว โอ้โหไม่ไม่ยอมออกนะเซฟอีกแล้วหรือเปล่าครับเนี่ย เดอะบอยได้สวนครับอืมแต่ว่าช็อตนี้ดูตัวจริงเข้าไปแล้วครับ โอ้แต่ว่าน่าจะโดนโอโกหรือเปล่าครับต้องเช็คอีกทีครับนี่ครับดีใจยกใหญ่ครับนี่ครับ นี่มันฟาวด้านหลังครับไม่เป็นไรครับนี่ช็อตที่ครับด้านหลังมาให้ดูครับว่าเขาทำตัวยังไงครับ นี่ครับยิงครับเปิดเปิดมาสวยแล้วช็อตนี้ เป็นตัวสำรองนะครับไมค์มูนี่ครับ โอ้ยิงเข้าไปครับได้ฉลับนิดหน่อยครับ โอนโกเข้าไปครับโอ้โห แต่ครับจะไม่ขึ้นมาครับว่าใครเป็นคนยิงประตูนะครับ ก็พิกัดเป็นตัวในทีครับเบลเยียมแล้วเอาตัวลงครับถูกข้างหน้าลงครับสองคนครับ ขอไปครับ นาทีแปดสิบเข้าไปแล้วครับนี่ครับขึ้นโอโจครับเป็นเวสเตอร์เวสเตอร์มันนะครับโดนโอโจไป ทดเจ็บแค่แค่ สามนาทีครับทดน้อยมากครับก็ฝรั่งเศส โดนบุกบ้างครับช่วงท้ายเกมครับ เบลเยียมมันอยากลุ้นเข้ารอบครับตีเสมอให้ได้เพื่อต่อเวลาเหมือนอังกฤษที่โดนมานะครับ โอ้เหมือนได้บุกครับ ฝรั่งเศสโอ้แต่ว่าเบลเยียมตัดฟาวล์วันนี้เขาจบเกมสิครับ โอ้กรรมการเป่าทันทีครับโอ้โหเดชองดีใจครับ ครับผู้ช่วยครับ อ๋อนี่ครับเป็นบรรยากาศจบเกมครับทำได้ครับฝรั่งเศสทำได้ครับชนะหนึ่งศูนย์